อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ วิธี ทำไข่ดาวทีละหลายๆฟองนะครับสำหรับร้านอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นร้านข้าวแกงนะครับ อ่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าน้ำมันอ่ะเราสามารถที่จะเติมได้ จะทอดแบบธรรมดาก่อนนะครับมันทอดได้หลายวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่าดูคลิปให้จบนะครับผมมาครับ เอาตากล้องดูใกล้ๆนะครับ อ่าเราก็เติมน้ำมันลงหน่อยครับ ไปวิธีที่สองคือเอาไข่ขาวลงก่อนนะครับอ่าจะทำเป็นไข่เยิ้มเหมือนกันนะครับ อ่าเทลงเลยครับไข่ขาว อ่าลงไป แล้วก็เอาไข่ลงตรงกลางครับ อ่า นี่ ทำแบบกรอบเลยนะครับ อ้าวเทลง เทไข่ขาวลงอ่าตัวนี้จะเป็นฟองนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรที่ผมตีตีไข่ขาวนะครับให้เป็นฟองนะครับ ใส่สองฟองครับผม อ่าใส่สองฟองพร้อมกันเลย อ้าวฟองสุดท้าย อ้าวเสร็จเรียบร้อยก็เริ่มตักออกเลยครับนี่ไข่เยิ้มไข่เยิ้มตัวนี้ไข่เยิ้ม อ่าตัวนี้สุกปานกลาง นี่ตักออกไว้ อ่าตัวนี้จะเอากรอบเลยเอาให้กรอบเหลืองเลยครับตัวสุดท้าย นะครับ อ่าเวลาเราเลื่อนไข่ไปนะครับน้ำมันจะไหลลงมานะครับจะทำให้ไข่ไข่ดาวของเราไม่อมน้ำมันนะครับ อ่ะโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมอ่ะดูได้เลยครับชอบแบบไหนแบบเยิ้มแบบกรอบแบบปานกลางมีหมดครับผมอ่ะลองทำดูนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ